บทที่สามร้อยหกชายคนหนึ่งกับไม้ต่อสู้ตระกูลไปคนเดียว ใคร ไปซวนบูตัวสั่นจากด้านหลังศีรษะเขาห่อตัวเองด้วยผ้าเช็ดตัวและหันไปรอบๆเพื่อลุกขึ้น เขาเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งปรักตัวในห้องชายหนุ่มมีถุงผ้าบนไหล่ของเขาและนั่งยองๆอยู่บนโต๊ะดื่มชาของเขา ไอ้เวนนี่ แกเป็นใครแกเข้ามาได้ยังไง อา หญิงสาวกรีดร้องขณะที่เธอห่อตัวเองในผ้าห่มและสั่น การแสดงออกของไปซวนบูนั้นจริงจังหนึ่งควรรู้ว่ามีผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาหลายสิบคนเฝ้าอยู่ข้างนอกแต่บุคคลนี้สามารถแอบเข้ามาอย่างเงียบๆได้ ผู้เชี่ยวชาญ นี่เป็นปฏิกิริยาแรกของไปซวนบูเขาเหลือบมองปืนพกที่อยู่ห่างจากเขาหนึ่งเมตรจากมุมตาของเขา อยากได้ปืนงั้นหรือเอานี่ ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยแน่นอนว่าเขาคือหลิวฟานที่แอบเข้ามา หลิวฟานใช้ไม้บางๆเกี่ยวปืนพกไปที่ด้านข้างของไปซวนหวู่ ไปซวนหวู่งุนงง แกเป็นใคร เมื่อมีปืนไปซวนหวู่รู้สึกมั่นใจ ฉันเป็นใครคุณไม่ได้ส่งคนไปฆ่าฉันหรอกหรอ หลิวฟานค่อยๆยืนขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ไปซวนหวู่เดาได้ทันทีแกนี่เอง แกคือหมอเทวดาคนนั้น โดยไม่พูดอะไรเขาเหนี่ยวไก แกรก ปืนพกไม่ได้ส่งเสียงด้วยซ้ำมันถูกทำลายโดยหลิวฟานมานานแล้ว บัดซบพวกเขาไม่ได้ฆ่าแกนั่นเป็นเพราะแกโชคดี แต่แล้วแกกล้ามาที่นี่นั่นเป็นเพราะแกเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้นไปซวนบูก็กระโดดขึ้นและเตะคางของหลิวฟาน หลิวฟานยิ้มอย่างเย็นชาพลังชีวิตเติมเต็มในร่างกายของเขาทำให้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ในวินาทีถัดมาเขาโจมตีอย่างรวดเร็วและหลบไปด้านข้างเพื่อหลบการโจมตีแต่ไม้ไผ่ได้ตีหัวเข่าของไปซวนบูแล้ว ปัง เข่าของไปซวนบูได้รับบาดเจ็บสาหัสและเขาล้มลงกับพื้น ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเงาของไม้ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาและมันก็กระแทกลงบนใบหน้าของเขา มันเหมือนแส้ที่ตีร่างกายทั้งหมดของไปซวนบูจากบนลงล่าง ไปซวนบูพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อปิดกั้นการโจมตีแต่เขาไม่สามารถบล็อกการโจมตีทั้งหมดได้ มันเร็วเกินไป ไปซวนบูถูกตีเขารีบกลิ้งตัวหลบอยู่ภายใต้โต๊ะตัวหนึ่ง เขาเช็ดเลือดจากมุมปากของเขาเขากล่าวด้วยเสียงหัวเราะว่า เป็นเวลาหลายปีแล้วที่ข้าเห็นคนรุ่นเยาว์ที่ทรงพลังอย่างแก แต่การเคลื่อนไหวของแก เหมือนของเด็กเล่นเมื่ออยู่ต่อหน้าข้า ขณะที่เขาพูดเขากำลังจะลุกขึ้น พลูก ทันใดนั้นไปซวนบูก็เสียสมดุลและล้มลงกับพื้น อะไรเกิดอะไรขึ้น ไปซวนบูมองร่างตัวเองด้วยความตกใจขาของเขาผอมเหมือนไม้ไผ่ในบางช่วงเวลา ไม่เพียงแต่ขาของเขาแต่ร่างกายที่แข็งแกร่งที่เขาภูมิใจมากได้หดตัวลง ความรู้สึกของความอ่อนแอเกิดขึ้นเอง ตาแก่ทำไมไม่พูดอะไรเลยล่ะคุณไม่ได้ตะโกนว่าคุณอยากจะฆ่าฉันเหรอฉันยืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้วทำไมคุณไม่ลองฆ่าดูล่ะ หลิวฟานมองไปที่ไปซวนบู่และยั่วยุ แก แกทำอะไรกับข้าข้ากลายเป็นแบบนี้ได้ยังไง ดวงตาของไปซวนบู่เต็มไปด้วยความกลัวไม้ไผ่สามารถทำให้กล้ามเนื้อของเขาหายไปในทันทีมันเป็นไปไม่ได้เลย นี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้ เสียงของไปซวนบู่เต็มไปด้วยอากาศเย็น หลิวฟานยิ้มเขาบริสุทธิ์ใช่แล้วฉันเป็นพระเจ้ามาคุกเข่าลงและคำนับ พระเจ้าพ่อมึงสิ ไปซวนบูสาปแช่งเสียงดังหลิวฟานจึงฟานตีเขาด้วยไม้อีกครั้งและทำให้ชายชราสลบลงไป อะฆ่าคน เขาฆ่าคน หญิงสาวบนเตียงกรีดร้องด้วยความกลัวเธอแจ้งเตือนผู้คนนอกห้องทันที หลิวฟานทำเธอสลบด้วยไม้ในมืออย่างช่วยไม่ได้ เขายังคงถือไม้ไผ่และเห็นสาวกอตระกูลไปหลายสิบคนวิ่งมาหาเขา เขาเลียริมฝีปากของเขาและเผยให้เห็นรอยยิ้มที่โหดร้าย เขาต้องการต่อสู้กับตระกูลไปคนเดียวรวมถึงลูกน้องของชายชรา สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง บทที่สามร้อยเจ็ดฉันเป็นปรมาจารย์ เปง ประตูถูกผลักเปิดเมื่อสานุศิษย์ของตระกูลไปเห็นไปสวนสันที่หมดสติและหญิงสาวพวกเขารู้ทันทีว่ามีใครบางคนบุกเข้ามา อย่างไรก็ตามไม่มีใครอยู่ในห้อง อะไรวะเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน ทุกคนตื่นตระหนกและสับสน ในทันที ไม้ไผ่โผล่ออกมาจากมุมของห้องและจู่โจมพวกเขาทีละคน เปียเปีย ไม้ไผ่เคลื่อนไหวเหมือนงูและตีน่องฝูงชน ก่อนที่ทุกคนจะสามารถตอบสนองคนกลุ่มใหญ่ล้มลงกับพื้นในวินาทีถัดไป และบางคนกระโดดขึ้นไปบนโคมระย้าด้านบนเพื่อหลีกเลี่ยงไม้ไผ่ เวรแล้วนี่มันเรื่องอะไรกันของวิเศษงั้นหรอ ไม้กำลังเคลื่อนที่ด้วยตัวเอง มันอาจจะเป็นคาถาอะไรสักอย่าง รีบไปกันเถอะแม้แต่ผู้นำตระกูลก็ไม่สามารถสู้ได้ ช่วยฉัน ปัง ประตูถูกปิดและไฟดับ หลิวฟานหัวเราะอย่างน่ากลัวและใช้ประโยชน์จากความโกลาหลในการใช้เข็มเงินเพื่อแทงคนที่อยู่ข้างหน้าเขาทีละคน สามนาทีต่อมา หลิวฟานตบมือและเดินออกจากวิลล่าอย่างสงบ สำนักงานใหญ่ของตระกูลไปถูกทำลายโดยเขาเพียงลำพังถ้าคำพูดนี้ออกมามันจะทำให้เกิดความรู้สึกสั่นสะเทือนในโลกผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ อย่างไรก็ตามหลิวฟานขี้เกียจเกินไปที่จะคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ พรุ่งนี้ครอบครัวไปและหลี่จะบังคับให้ตระกูลอยู่สละหุ้นอย่างแน่นอนเขายังต้องเตรียมตัวที่ดีกว่านี้ ดังนั้นหลิวฟานจึงกดหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเจียงเสี่ยวหญิง เจียงเสี่ยวหญิงเป็นผู้นำเล็กๆของสำนักงานรักษาความปลอดภัยสาธารณะเมืองหลินไห่หลิวฟานได้ขอรายละเอียดการติดต่อของเธอแล้ว คุณฟานโทรหาฉันตอนดึกๆเนี่ย คุณอยากเดทกับฉันหรอ ในอีกด้านหนึ่งเจียงเสี่ยวหญิงรู้สึกประหลาดใจที่หลิวฟานมีความคิดริเริ่มที่จะโทรหาเธอก่อน หลิวฟานสำลักการตอบสนองที่ตรงไปตรงมาของเจียงเสี่ยวหญิงและหัวเราะแห้งเสี่ยวหญิงคุณคิดมากไป ผมมีวิดีโอบางอย่างและอยากจะขอให้คุณช่วย เขาบอกเธออย่างคร่าวๆเกี่ยวกับตระกูลหยู เจียงเสี่ยวหญิงก็ตกใจเช่นกันเมื่อเธอเห็นวิดีโอเธอตกใจกับแผนการสมคบคิดของตระกูลไปและหลี่และยังประหลาดใจกับตัวตนของหลิวฟานจริงๆแล้วเขาเกี่ยวข้องกับตระกูลหยูจระเข้ตัวใหญ่ในภาคใต้ เอาล่ะคุณฟานฉันเข้าใจแล้ว พรุ่งนี้เราจะส่งคนไปคุณต้องระวังตัวด้วย ทัศนคติของเจียงเสี่ยวหญิงก็เริ่มจริงจังขึ้น เรื่องนี้จบแล้วฉันจะเลี้ยงคุณกับมื้อใหญ่ หลิวฟานสัญญาเมื่อเจียงเสี่ยวหญิงได้ยินสิ่งนี้มุมปากของเธอก็ยกขึ้น จากนั้นเขาใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อดูไปฟานและน้องสาวของเขาที่แอบเข้ามาและพวกเขาก็ต้องติดกับดักของหลิวฟาน เป็นแก นี่เป็นสิ่งแรกที่ไปฟานพูดเมื่อเขาเห็นหลิวฟานและมันก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาพูดเมื่อเขาตื่นขึ้นมา คุณคุณรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ที่นี่ ไปหนิงซวนเห็นหลิวฟานเอาพี่ชายของเธอไปใส่ในกระสอบทำให้เธอไม่กล้าหายใจเสียงดัง ฉันรอคุณมาสามนาทีแล้วคุณมาสายมากและคุณยังคงกล้าที่จะถามอีก หลิวฟานกระชับกระสอบและบ่น ดวงตาของไปหนิงซวนเต็มไปด้วยความไม่เชื่อไม่ทำไมคุณแข็งแรงมาก พี่ชายของเขาถูกกระแทกหมดสติโดยไม่ได้ตอบโต้มันน่ากลัวเกินไป เพราะ หลิวฟานวางมือข้างหนึ่งไว้บนไหล่ของเธอและพูดว่าผมเป็นปรมาจารย์ วินาทีถัดมาไปหนิงซวนสลบ หลิวฟานพาพี่น้องทั้งสองไปที่ห้องของไปซวนหวู่และใช้เข็มเงินเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนสามารถนอนหลับได้สองสามวันก่อนออกเดินทาง เมื่อพวกเขากลับไปที่คฤหาสน์หมายเลขสิบยูซีได้ออกไปโดยที่เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่บอดี้การ์ดหนึ่งโหลถูกมัดและนอนหลับสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น หลิวฟานเหยียดร่างห่อหยกรูอี้และไปร่วมงานวันเกิดของชายชราอยู่จู เมื่อพวกเขามาถึงวิลล่าของตระกูลมันก็เหมือนตลาดแล้วมีรถหรูอยู่ทุกคนทุกแห่งและผู้หญิงที่ร่ำรวยและทรงพลังทุกคนกำลังเดินอยู่ในมือ นอกจากนี้ยังมีนายน้อยหลายคนในหมู่พวกเขา พี่ชายวันนี้พี่ดูสบายดี หญิงสาวในชุดยาวสีขาวเดินลงมาจากมาเซราติและยิ้มเจ้าเล่ห์กับผู้ชายที่อยู่ตรงข้ามเธอ บทที่สามร้อยแปดฉันคือพ่อของคุณ ลู่หัวมองน้องสาวด้วยความรังเกียจลู่เฉียนใครๆก็รู้ว่าฉันเป็นหนุ่มหล่อหลินไห่ในสายตาของเธอถ้าฉันยังสบายดีไม่แปลกใจเลยว่าทำไมฉันยังโสดอยู่ เฮ้อเฮ้อนั่นเป็นเพราะพี่วางตัวเองสูงเกินไปขนาดฉันเองยังไม่อยากจะมอง ลู่เฉียนเดาะลิ้นเล็กๆของเธอและยกกระโปรงขึ้นเล็กน้อยและเดินเข้าไปด้วยขายาวของเธอ ผู้ชายคนนี้คือนายน้อยลู่ผู้ซึ่งเคยแข่งขันกับหลิวฟานในบารุ่งอรุณคนที่อยู่ข้างๆเขาคือน้องสาวของเขาลู่เฉียน หลิวฟานมองลู่หัวจากระยะไกลและมุมปากของเขาขดตัวขึ้นเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้พบกับคนที่คุ้นเคยที่นี่ ครั้งสุดท้ายที่เขาพบลู่หัวบนถนนชายคนนี้กลัวมากจนวิ่งหนีไปคราวนี้เขาอยากเห็นว่าเขาจะซ่อนตัวที่ไหนได้ เช่นเดียวกับที่หลิวฟานกำลังจะให้เขาแปลกใจลู่หัวก็ถูกกระแทกไปด้านข้างโดยคนที่อยู่ข้างหลังเขาเขาเกือบจะล้มลงกับพื้น เอ๊ะอะไรขวางทางขยะชิ้นใหญ่หรอ นายไม่ควรจะขวางทางคนอื่นๆเสียงเยาะเย้ยดังขึ้น ลู่หัวพยุงร่างกายของเขาและเงยหน้าขึ้นด้วยความโกรธเขาจ้องมองไปที่ชายร่างเตี้ยและอ้วนตรงหน้าเขา หลี่ซีหยวน แน่นอนลู่หัวรู้จักคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลมากที่สุดในตระกูลหลี่ที่มีอายุเท่ากับเขาหลี่ซีหยวน เมื่อหลี่ซีหยวนได้ยินสิ่งนี้เขาส่ายไหล่และค่อยๆหันไปมองลู่หัว มีทรงผมโทโมฮอกบนหัวของเขาตาเล็กจมูกแบนและเคี้ยวหมากฝรั่งในปากของเขา เขาซุกมืออยู่ในกระเป๋ากางเกงทำให้ลักษณะของเขาราวกับอันธพาลข้างถนน ไอ้ตัวเกะกะ นายกำลังพูดกับฉันหรอ เขายิ้มอย่างน่าเกลียดแม้ว่าเขาจะเตี้ยกว่าลู่หัวแต่ลักษณะอันน่าเกรงขามของเขาก็สามารถข่มขู่คนอื่นๆ ไอ้เวร แกเรียกใครว่าตัวเกะกะ ลู่หัวไม่ใช่คนที่จะยอมใครทันทีที่เขาพูดจบเขาก็ส่งตบไปที่หลี่ซีหยวน อย่างไรก็ตามก่อนที่การตบเจ้าใกล้กลีหัวลีนก็มีมือจากด้านข้างและคว้าข้อมือของลู่หัวอย่างแน่นหนา ลู่หัวรู้สึกเจ็บปวดและมองไปที่เจ้าของมือ คุณ ลู่หัวพูดด้วยความประหลาดใจ ชายผู้แข็งแกร่งตรงหน้าคืออดีตบอดี้การ์ดของเขาอาเฉียง คุณไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ใช่ไหมนายน้อยลู่ อาเฉียงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวหลังจากลู่หัวพ่ายแพ้ในบารุ่งอรุณศักดิ์ของลู่หัวลดลงจนไม่อะไร ศัตรูของลู่หัวหลี่ซีหยวนเพิ่งติดต่ออาเฉียงและพร้อมที่จะจ้างเขาในราคาสูงกว่าลู่หัว อาเฉียงมีความคิดที่จะเลือกเจ้านายที่ดีจึงลาออกจากลู่หัว จู่ๆลู่หัวก็สะบัดมือและพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาว่าฉันอุตส่าห์ยอมสละเงินเดือนปีละสามแสนหยวนแต่แกก็ยืนกรานที่จะออกจากตระกูลลูกของฉัน ปรากฏว่าแกติดตามไอ้ลูกหมานี่ช่างเป็นพวกเนรคุณจริงๆแกควรปิดปากหมาหมาของแกซะ แกเรียกใครว่าลูกหมาหลี่ซีหยวนพูดขึ้นอย่างโกรธแค้นอาเฉียงสั่งสอนมันซะ ครับ นายน้อยหลี่ อาเฉียงยิ้มอย่างคลุมเครือเขาไม่กลัวคนรอบข้างจะพูดอะไร ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนฝ่ามือของเขาเป็นกรงเล็บและตะปบที่ไหล่ของลู่หัว กล้าดียังไง ลู่หัวเป็นคนธรรมดาดังนั้นเขาจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงกรงเล็บได้ พี่ ลู่เฉียนรอลู่หัวเป็นเวลานานและยังไม่มาเมื่อเธอหันไปรอบๆและเห็นฉากนี้เธอตะโกนอย่างกังวลใจ ในขณะนี้เธอเห็นร่างที่พุ่งมาจากระยะไกลมันเร็วมากจนไม่น่าเชื่อในทันทีก็มาถึงข้างอาเฉียง กรอบ แขนของอาเฉียงที่เอื้อมมือไปทางลู่หัวปล่อยเสียงกระดูกที่คมชัดออกมา อา อาเฉียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและคุกเข่าลงบนพื้น ใครกัน หลี่ซีหยวนและลู่หัวตกใจมากทำไมคนคนนี้ถึงปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน หลิวฟานมองไปที่เจ้าอ้วนเตี้ยด้วยรอยยิ้มและพูดว่าฉันเป็นพ่อของคุณ หลี่ซีหยวนรู้สึกโง่เขลาทันทีและตะโกนด่าทอออกมา